หน้า คุณนายจะเอาไงกับกูวะเนี่ย
แล้ว
ฮะ
ไม่รู้
อะไรนะ ทำไม
ไม่หิว
ไม่หิวไม่หิวก็ต้องกินนะคะ อย่าดื้อนะดื้อแล้วเดี๋ยว คนดูแลดุเอาอีกนะ รู้ไหมชอบให้ดุไหม
อยู่นู่นโดนดุ
อะไรนะ
อยู่นู่นโดนดุ
อยู่ไหน
อยู่บ้าน
บ้านโคกาเหรอ
กรุงเทพ
บ้านกรุงเทพก็โดนดุ เหรอ อยู่เมืองชนก็โดนดุ ใช่ไหมแล้วทำไงอ่ะ หืม
เราเป็นไงแล้ว
ไม่รู้จะไปอยู่ไหน <laughs> โอ้ยพูดน่าสงสารอยู่ไหนก็โดนดุ ก็ทำตัวดื้อก็โดนดุสิคะโอ้ยตายตายตายอ้าวอันนี้วันนี้มีอย่าอ่ะไม่เป็นไรค่ะวันนี้มี ปลาราดพริกนะคะไม่ใช่ราดพริกราดน้ำปลา น้ำปลาผสมกับน้ำตาล ราดราดน้ำปลาค่ะแล้วก็มีข้าวต้มนะคะ โอ้ยคุณนายพูดน่าสงสาร อยู่กรุงเทพก็โดนดุ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกสาวมาหาคนอยู่กรุงเทพอ่ะ
อะไร
มาวันเสาร์ชื่ออะไรลูกสาวอ่ะ ฮะ
เจ็ด
จิตไหนล่ะจิตคนนี้ ชื่ออะไรน้องคิดอ่ะ
โอ้ยเหนื่อย
หมวยอยู่บางแสนอ่ะนี่กินข้าว ตายพูดนางสารอยู่ไหนก็โดนดุก็น่าดุไหมเนี่ย จะให้กินข้าวบอกไม่หิวไม่หิวไม่ได้นะคะเดี๋ยวต้องกินยาลุกมา กินยาเสร็จแล้วจะมียาหลังอาหารอีกเอานี่ วันนี้มีปลา ปลาราดน้ำปลานะคะนี่ เอาเดี๋ยวเลือกให้นะคุณนาย เอามือมามือนี่ หยิบ เอออย่าให้ต้องดูเอ้ยให้หยิบช้อน เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคุณนายมั่วแล้ว
เก้า
ก้างก็จะหยิบให้ไงเสียงดังนะเสียงดัง เพิ่งตื่นค่ะ เอาไปอาบน้ำงองงแงแงอยู่ กินค่ะ จะบอกไม่เอาไม่ได้นะหันมองมองแต่ที่นอนกินค่ะ ต้องดุดุแล้วก็เด็กจะมาหาว่าใจร้ายอีก ใช่ไหม อยู่ไหนก็โดนดุเขาบอกเขาต้องทนนะ โดนดุ ต้องอดทน คนดูแลดุเก่งก็น่าดุไหมอะ เอฟ ซี ลองดูนะเนี่ย จะไม่ยอมกินข้าว อาบน้ำเสร็จจะนอน ดูดิเนี่ยอะวันนี้คนดูแลทำข้าวต้มให้กินนะเสร็จแล้วก็จะเป็น ปลาราดน้ำปลานะคะนี่สองตัวเลยวันเนี้ย มาเต็มคาราเบลเลยสองตัวเลยเนี่ยเห็นปะ ชอบกินไหมไม่รู้ อร่อยไหมใส่ปากแล้วอะ ลองใส่ปากดูอร่อยไหมคะ กินเหมือนไม่เต็มใจกินเนาะ อ้าม อร่อยไหมคะ อืมกินไปดูกล้องไป เขาบอกอยู่ไหนก็โดนดุอ่ะกินกิน กินเลยค่ะ มองกล้องเห็นตัวเองไหมเนี่ย หืม เนี่ยมองกล้องเนี่ยอ่ะเห็นตัวเองป่ะ เห็นไหมเห็นตัวเองไหมคะ เห็นป่ะ คือแล้วนั่นใครอ่ะน่ะ หืม ให้กินข้าว ต้องเล่นกับคุณนายตอนกินข้าวถ้าหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วอ่ะ คุณนายไม่เอาอะไม่เอาอะไรเลยนะคะจะนอนอย่างเดียวเลยใช่ไหม อ่ะโทษนะคะอ่ะกินค่ะกิน อ่ะเช็ดหน่อย เดี๋ยวจะหยอดน้ำตาเทียมให้นะ เนี่ย อ่ะกินค่ะต้องป้อนไหม ต้องป้อนไหมคะ ไม่ต้องป้อนข้าวต้มกับปลาราดน้ำปลาค่ะคุณนายบอก ไม่อยากกินไม่หิวไม่ได้นะคะต้องกิน และเขาก็บอกอยู่ไหนก็โดนดุ ก็อยู่ไหนบ้างล่ะเขาบอกอยู่กรุงเทพก็โดนดุอยู่เมืองชลก็โดนดุแล้วจะไปไหนอะทีเนี้ย ไม่รู้ เนี่ยโดนดุเพราะอะไรคะเนี่ยไม่ยอมกินข้าวไง นี่เห็นปะ เนี่ยคนนี้ชื่ออะไร ชื่ออะไรคะจำได้เปล่า เฮ้ยอุ้ย <laughs> จำตัวเองจำลูกสาวไม่ได้ซะแล้ว อุ้ย เมื่อวันก่อนยังชมว่าสวยอยู่เลยใช่คนนี้ป่ะ ใช่ชื่ออะไร ไม่รู้ ตามนี้เลยกินข้าว กินข้าวเหอะไม่รู้ก็ไม่รู้ จ้าเอ๋ เห็นตัวเองไหมน่ะ จ้องมีจ้องเลยนะคะอายุแปดสิบแปด จ้องดูจ้อง อ่ะกินดิเดี๋ยววันเสาร์ลูกสาวมาหา อ้ามเป็นไง